สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ แปด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด มาดึกหน่อยนะครับ คลิปนี้ สามทุ่มเศษๆนะครับ ก็มีเรื่องมาพูดคุยมาเล่าให้กับพี่น้องอสมฟังสองเรื่องวันนี้ครับ เรื่องที่หนึ่ง พี่น้องอสมคอมเมนต์มาบ่อยเหมือนกันครับว่าอสมที่ถูกคัดชื่อออก ถูกให้ออก เนื่องจากโควต้าอสม ที่กระทรวงสาธารณสุขแจ้งมายังจังหวัดจำนวนผู้มีสิทธิ์รับเงินตามโควต้า น้อยกว่า จำนวนที่มีสิทธิ์รับเงินจริงๆอยู่ขณะนี้ นี่แหละครับจังหวัดเหล่านั้นก็จะโดน ให้อสมออก ให้เหลือคนที่มีสิทธิ์รับเงินค่าบริการ เท่ากับโควต้าที่กระทรวงแจ้งมาก็มีออกหลายจังหวัดเหมือนกันจังหวัดละหลายคนอยู่ ทีนี้ก็มีอสมถูกออก ก็มีคอมเมนต์มาบ่อยว่า จะเอาเงินที่ไหนจ่ายฌกสอสมล่ะทีนี้จะเอาเงินที่ไหนจ่ายธกส อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจมากครับก็เป็นเรื่องที่หนึ่งที่จะพูดคุยกันวันนี้นะครับในประเด็นเหล่านี้ เรื่องที่สองครับ วันที่สิบสี่พฤศจิกายนสองห้าหกแปดรับค่าบริการ สองพัน บาทนะครับแล้วก็จะหักฌกสอสม ในการนี้นะครับในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนี้จะมีคนถูกหักอสมจะถูกหัก สองครั้งนะครับ ถูกหักเงินสองยอด ทั้งๆที่ไม่ได้ค้างจ่ายเดือนก่อนก็จะมีคนถูกหักสองยอดนะครับ เพราะอะไรชมและฟังรายละเอียดในคลิปนี้นะครับ เอาเรื่องที่หนึ่งครับอสมที่ออกครับอสมที่ออกเนี่ยไม่ได้มีความผิดนะครับ ทำงานก็ทำอยู่ นะความผิดก็ไม่มี แต่ออกครับ ออกเพราะอะไรครับ เพราะ กระทรวงสาธารณสุขได้แจ้งโควต้าไปยังทุกจังหวัดว่า จังหวัดใด กระทรวงให้โควต้าว่าจังหวัดใด สามารถจ่ายเงินค่าบริการให้อสมได้ จังหวัดละกี่คน ก็เรียกว่าโควต้าอสมมีสิทธิ์รับเงินค่าบริการแจกแจงเป็นจังหวัดไปเลยครับว่าจังหวัดนี้กี่พันคนจังหวัดนี้กี่หมื่นคน รวมทั่วประเทศก็หนึ่งล้านกว่าคนนะครับ ทีนี้โควต้าที่กระทรวงสาธารณสุขแจ้งมานั่นแหละ มันน้อยกว่าปีที่แล้ว ก็มีหลายจังหวัด ส่วนจังหวัดใดที่ โควต้าที่กระทรวงสาธารณสุขแจ้งมามันมากกว่าปีที่แล้วจังหวัดนั้นโชคดีก็คือจะได้เพิ่มอสม คือมีอสมรับเงินค่าบริการอยู่กี่คน มันน้อยกว่าโควต้าที่แจ้งมาก็ เอาอสม เข้าไปเพิ่มอีกเพื่อให้รับค่าบริการ จังหวัดนั้นก็โชคดีไปนะ ส่วนจังหวัดไหนที่ คนที่รับค่าบริการอยู่ในปัจจุบันนี้รับมาตั้งแต่ปีหกแปดโน่นนะ ปีงบประมาณนี้เป็นปีงบประมาณสองห้าหกเก้า จังหวัดแจ้งมาว่าโควต้าผู้มีสิทธิ์รับค่าบริการนี่ น้อยกว่าที่คนที่เขารับค่าบริการอยู่จริงๆอยู่ขณะนี้ นี่แหละจังหวัดนั้นก็ต้องไปลดอสมที่รับค่าบริการอยู่ออก เพื่อให้จำนวนคนที่มีสิทธิ์รับค่าบริการเนี่ย มีจำนวนเท่ากับโควต้าที่กระทรวงแจ้งมาก็ออกไปหลายจังหวัดหลายคนส่วนจังหวัดไหนออกแล้วมั่งเริ่มออกเดือนไหน เริ่มมาได้รับค่าบริการเดือนไหนก็อยู่ที่จังหวัดนั้นๆพิจารณานะครับ ทีนี้ก็มีพี่น้องอสมถามมาว่า แล้วจะคนที่ออกจะเอาเงินที่ไหนจ่ายฌกสอสมและจ่ายหนี้ธกสเพราะว่ามีบางคนนี่ก็เป็นหนี้ธกส สองหมื่นบ้างบางคนก็เป็นหนี้ห้าหมื่น บางคนยืมทุกสัญญาก็เป็น หนี้ หนึ่งแสนนะครับ เป็นหนี้สินเชื่อสิบหมื่นด้วยก็รวมทุกหนี้ก็เป็นหนึ่งแสน ประเด็นเหล่านี้ก็ต้อง น่าเห็นใจและให้กำลังใจคนที่ออกนะครับ ก็เพราะว่าเมื่อออกไปแล้วเนี่ยจะไม่ได้รับค่าบริการ นะ ทีนี้พอไม่ได้รับค่าบริการปัญหาที่ตามมาก็คือ ทำยังไงจึงจะรักษาความเป็นสมาชิกฌกสอสมไว้ได้ เพื่อที่จะให้ ผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ในอนาคตถ้าเกิดว่าเป็นอะไรไปนี่ก็ให้ผู้ที่อยู่เบื้องหลังผู้มีสิทธิ์รับรับเงิน สงเคราะห์นั่นเขา มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์บ้าง อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องพิจารณา ก็มีหลายคนหลายท่านถามมาว่ารัฐบาลจะจ่ายให้ไหมนี่จ่ายฌกสให้อสมไหม ก็คงไม่จ่ายครับเพราะว่าการจ่ายเงินฌกส ก็ต้องเป็นเงินของตนเอง ซึ่งโดยปกติก็เป็นเงินของตนเองตนเองอยู่แล้วก็คือรัฐบาลจ่ายค่าบริการให้อสมกลุ่มนี้มันก็เป็นเงินเรา พอถูกพอเงินค่าบริการนี่ถูกโอนเข้าบัญชีเรามันก็เป็นเงินเรา เสร็จแล้วการจ่ายฌกสก็เราจ่ายก็ธนาคารธกสก็หักจากบัญชีเรามันก็เราจ่ายอยู่แล้วทีนี้ปัญหาก็คือพอเราไม่ได้รับเงินค่าบริการล่ะมันจะเป็นยังไง พอไม่ได้รับเงินค่าบริการนี่เขาก็จะหักจากบัญชีธกสเรานี่แหละ แต่ถ้าเราไม่มีเงินในบัญชีธกสมันก็หักไม่ได้ พอหักไม่ได้ปั๊บนี่ มันจะเข้าเกณฑ์พ้นสภาพนะทีนี้ ถ้าหักไม่ได้ติดต่อกันสองเดือน สมมติว่าถ้าเราไม่เอาเงินฝากเข้าบัญชีธกสนี่ที่จะให้หักนะ เดือนนี้ก็หักไม่ได้เดือนหน้าก็หักไม่ได้ต่อไปเขาจะมีหนังสือทวงครั้งที่หนึ่งแล้วก็รอหักในเดือนถัดไป ก็ยังหักไม่ได้อีกพอหักไม่ได้อีกเขาก็มีหนังสือทวงมาครั้งที่สอง ถ้าทวงครั้งที่สองยังหักไม่ได้อีกใครเข้าเกณฑ์ หักไม่ได้ติดต่อกันสองเดือนและสมาคมทวงสองครั้งแล้วยังหักไม่ได้อีกก็จะพ้นสภาพความเป็นสมาชิกฌกสอสม เมื่อพ้นสภาพความเป็นสมาชิกฌกสอสมก็ไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งนั้นผู้รับผลประโยชน์ของเราก็จะไม่ได้รับต่อไปนะ ฉะนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญที่คนที่ออก จะต้องหาเงินนะครับถ้าอยากเป็นสมาชิกฌกสอสมต่อจะต้องหาเงินตัวเองนี่ ฝากเข้าบัญชีที่รับค่าบริการนั่นแหละนะ ฝากเข้าบัญชีที่รับค่าบริการให้ หักได้ ถ้าเราฝากเงินเข้าบัญชีที่รับค่าบริการให้หักได้เราก็จะเป็นสมาชิกต่อไป และยังมีสิทธิประโยชน์สำหรับผู้รับผลประโยชน์ของเราอยู่นะครับ เช่นเดียวกันกับการจ่ายหนี้ธกสนี่แหละครับ เราก็ต้องหาเงิน ของเรามาฝากเข้าบัญชีที่รับค่าบริการนั่นแหละพอถึงวันหัก หักหนี้ธกสหักฌกส มันก็จะหักได้ เพราะนั้นในเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเนี่ยเราต้องหาเงิน มาฝากเข้า บัญชีธกส ก่อนวันที่ค่าบริการ ก่อนวันโอนเงินค่าบริการก็คือคนอื่นเนี่ยเขาได้รับเงินค่าบริการ แต่เราไม่ได้รับค่าบริการนี่ เราก็จะต้องเอาฝากเงินของเรานี่ เข้าบัญชีธกส ก่อนก่อนวันค่าบริการออกในแต่ละเดือน พอก่อนวันค่าบริการออกในแต่ละเดือนนี่เราฝากเงินเข้าไปแล้ว พอถึงวันหักมันก็จะหักฌกสอสมได้และหักหนี้ธกสได้นะครับมันก็ต้องเป็นภาระที่ เดือดร้อนเพราะอะไรครับเพราะก่อนหน้านี้เรายังไม่ได้ออกเนี่ยเรายังมีค่าบริการ การหักต่างๆก็หักจากบัญชีเราที่ ถูกโอนค่าบริการเข้าบัญชีอสม เราก็หักได้ แต่ต่อไปไม่มีค่าบริการแล้วก็จะต้องพึ่งตนเอง หาเงินมาเข้าบัญชีให้ได้นะครับ ถ้าหาเงินมาเข้าบัญชีไม่ได้ก็จะพ้นสภาพความเป็นสมาชิกฌกสอสมตามหลักเกณฑ์ต่อไป และในส่วน ถ้าจ่ายหนี้ธกสไม่ได้ เงินในบัญชีไม่พอหัก ธนาคารเขาก็จะทวงแหละครับทีนี้ ถ้าทวงแล้วเรายังจ่ายไม่ได้เขาก็จะต้องทวงไปยังผู้ค้ำด้วยนะ ก็เขาก็จะหักจากบัญชีผู้ค้ำต่อไปก็จะยุ่งเหยิงกันไปละทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจ่ายหนี้ธกสไม่ได้จะยุ่งเหยิงจะยุ่งยากผู้ค้ำประกัน นะนู่นนี่นั่นแล้วก็จะมีการ ดำเนินการตามขั้นตอนของธนาคารเขาต่อไปก็เดือดร้อนครับ ทีนี้มันก็จะต้องมันก็จะต้องถ้าเราไม่อยากเดือดร้อน เราก็จำเป็นจะต้องหาเงินมาฝากเข้าบัญชี ให้หักฌกสอสมให้ได้และจ่ายหนี้ฌกสอสมให้ได้นะครับก็เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคนที่ถูกออกไปนะครับ อันนี้ก็เรื่องที่หนึ่งนำมาบอกมากล่าวกันแล้วก็ให้กำลังใจผู้ที่ต้องออกไปทั้งๆที่ไม่มีความผิดนะครับ ต่อไปเรื่องที่สองครับวันที่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ หักฌกสอสมนะครับ สี่ร้อยเจ็ดจุดเจ็ดสี่ บาทนี่ใครไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนหักเท่านี้ ใครค้างจ่ายเดือนก่อนหักหลายยอดกว่านี้ตามเดือนที่ที่ตนเองค้าง นะครับ ทีนี้จะมีอสม เยอะอยู่จำนวนมากอยู่ ที่จะถูกหักสองครั้ง ทั้งๆที่ไม่ได้ค้างจ่ายเดือนก่อนนะครับ แต่ถ้าค้างจ่ายเดือนก่อนหักมากกว่าสองครั้ง นะครับ กลุ่มที่จะหักสองครั้งก็คือ พี่น้องอสมท่านใดที่คู่สมรสเป็นสมาชิกฌกสอสม และทำเรื่องหักจากบัญชีอสม กลุ่มนี้จะโดนหัก สี่ศูนย์เจ็ดจุดเจ็ดสี่ สองครั้งครับก็คือครั้งที่หนึ่งหักของตนเองไปช่วยผู้เสียชีวิต ครั้งที่สองหักของคู่สมรสไปช่วยผู้เสียชีวิต สี่ศูนย์เจ็ดจุดเจ็ดสี่ ซึ่งซึ่งทั้งสองครั้งหักสองยอดนี้นะครับยอดเดียวกันก็คือ สี่ศูนย์เจ็ดจุดเจ็ดสี่ สองครั้ง ก็เป็นการหักของตนเองและหักของคู่สมรสแต่หักจาก ขอแต่หักจากบัญชีธนาคารของอสมที่รับเงินค่าบริการนั่นแหละครับกลุ่มนี้จะโดนหักสองครั้งนะครับ อีกกลุ่มจะโดนหักสองครั้ง ก็คือ กลุ่มอสมที่คู่สมรส สมัครใหม่เมื่อเดือนเมษายน คู่สมรสเป็นสมาชิกสมบูรณ์แล้วสามสิบตุลาคมหกแปด และสิบสี่พฤศจิกายนหกแปดคู่สมรสกลุ่มนี้จะโดนหักครั้งแรก สี่ศูนย์เจ็ดจุดเจ็ดสี่ บาท แต่ว่าหักของคู่สมรสนั้นหักจากบัญชีอสมก็ทำให้อสมกลุ่มนี้โดนหักสองครั้งนะครับ ก็คืออสมที่คู่สมรสสมัครเมื่อเมษายนหกแปดและเป็นสมาชิกสมบูรณ์แล้วสามสิบตุลาคมหกแปดอสมกลุ่มนี้จะโดนหัก สี่ศูนย์เจ็ดจุดเจ็ดสี่ สองครั้งครั้งที่หนึ่งหักของตนเองไปช่วยผู้เสียชีวิตครั้งที่สองหักของคู่สมรส สี่ศูนย์เจ็ดจุดเจ็ดสี่ และก็ทั้งสองยอดนี้หักจากบัญชีอสมนะครับเพราะว่าคู่สมรสอสมสมัครใหม่นี่เขาหักจากบัญชีอสมนะครับ ใครค้างจ่ายเดือนก่อนหักหลายยอดกว่านี้นะครับ ต่อไปครับอสมที่จะถูกหักสองครั้งในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนก็มีอีกกลุ่ม ก็คือ กลุ่มที่คู่สมรสอสมสมัครใหม่เมื่อพฤษภาคมหกแปด คู่สมรสอสมสมัครใหม่สมัครใหม่เมื่อพฤษภาคมหกแปด กลุ่มนี้คู่สมรสจะเป็นสมาชิกสมบูรณ์ในวันที่เจ็ดธันวาคมหกแปด เดือนนี้วันที่สิบสี่พฤศจิกายนคู่สมรสจะโดนหักยี่สิบห้าบาทค่าบำรุงรายปี ทำให้อสมกลุ่มนี้จะโดนหักสองยอด ก็คือยอดที่หนึ่ง หัก สี่ศูนย์เจ็ดจุดเจ็ดสี่ ไปช่วยผู้เสียชีวิตอันนี้หักส่วนของอสมยอดที่หนึ่ง ยี่สิบ สี่ศูนย์เจ็ดจุดเจ็ดสี่ บาท ยอดที่สองหักยี่สิบห้าบาทค่าบำรุงรายปีของคู่สมรสก็หักจากบัญชีอสมอสมกลุ่มนี้ก็โดนหักสองยอดแบบนี้แหละครับ คืออสมที่สมัครคู่สมรสสมัครในเดือนพฤษภาคมหกแปดนะครับ ก็จะโดนหัก สี่ศูนย์เจ็ดจุดเจ็ดสี่ ของตนเองและหักยี่สิบห้าค่าบำรุงรายปีของคู่สมรสนะครับก็จะเห็นว่ามีอสมถูกหักสองครั้ง โดยที่ไม่ได้ค้างจ่ายเดือนก่อนนะครับ ส่วนพี่น้องอสมรายใดที่ เป็นอสมคู่สมรสไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกฌกสอสม ก็จะโดนหักเพียงยอดเดียว สี่ศูนย์เจ็ดจุดเจ็ดสี่ นะครับ หรือรายใดที่คู่สมรส สมัครเป็นสมาชิกฌกสอสมแต่ไม่ได้ทำเรื่องหักจากบัญชีอสมนะครับหักจากบัญชีของตนเอง อันนั้นคู่สมรสก็จะหักถูกหักจากบัญชีธนาคาร สี่ศูนย์เจ็ด จุดเจ็ดสี่ ส่วนตัวอสมเองก็จะถูกหักยอดเดียวก็คือ สี่ศูนย์เจ็ดจุดเจ็ดสี่ นะครับถ้าไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนนะครับ ทั้งหมด คือเรื่องที่มาพูดมาคุยกันมาเล่าสู่กันฟัง แปด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด นะครับรอบกลางคืน ก็ขอบคุณพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านที่ดูฟังคลิปตั้งแต่ต้นจนจบครับ ให้กำลังใจกันแล้วกันนะครับทั้งผู้ที่ทำงานอยู่ไม่โดนออก และผู้ที่โดนออกไปแล้วก็ให้กำลังใจกันแล้วกันนะครับ ค่ำคืนวันนี้ แปด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ